สวัสดีครับ ผมคิด phuthadohl นะครับ Triple Disruption นะครับสามวิกฤตเปลี่ยนโลก แต่หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้จักหรือว่ายังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยทำความเข้าใจไปด้วยกันนะครับ เมื่อก่อนคำว่า disruption อาจจะเป็นคำใหม่ใช่ไหมครับ แต่ เดี๋ยวนี้นะครับมันไม่ใช่คำใหม่อีกต่อไปแล้วนะครับ disruption คำแรกใช่ไหมครับ วันนี้มาถึง สาม disruption เลยนะครับอ่า triple disruption นะครับ เรามาดู disruption ที่ หนึ่ง ก่อนนะครับ คืออะไร digital disruption คือการเข้ามาของระบบดิจิตอลนะครับ เทคโนโลยีดิจิตอลที่เข้ามาสิ่งที่โดนกระทบนะครับ ธุรกิจที่กระทบก่อนเลยก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับพวกสิ่งพิมพ์ เห็นไหมครับ ธุรกิจเกี่ยวกับพวกสิ่งพิมพ์ก็จะมีหนังสือพิมพ์ นิตยสาร ใช่ไหมครับ พอเอ่อเข้ามาตอนช่วงนั้นใช่ไหมครับ คนก็จะไม่ค่อยเสพสื่อจากหนังสือพิมพ์นิตยสารแล้ว เห็นไหมครับ ก็หันมาเสพสื่อทาง สมาร์ทโฟนแทน คนไม่ค่อยดูทีวีแล้ว เพราะสามารถดู YouTube สดได้ด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็ดูย้อนหลังได้ด้วย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการเข้ามาของดิจิตอลเลย disrupt นะครับ ธุรกิจประเภทสิ่งพิมพ์นะครับ หรือว่าจะเป็น โทรทัศน์นะครับต่างๆ พวกนี้เห็นไหมครับเนาะช่องก็ลดช่องลงใช่ไหมครับ เพราะคนไม่ค่อยดูโทรทัศน์ เห็นไหมครับ นี่คือการเข้ามา disrupt ของ digital disruption นะครับ และแน่นอนครับ ธนาคารเองก็โดนไปเช่นกัน เห็นไหมครับว่าเดี๋ยวนี้ผู้บริโภคหรือลูกค้าไม่จำเป็นจะต้องเดินทางไปธนาคารแล้วใช่ไหมครับ สามารถทำธุรกรรมทางการเงินผ่านสมาร์ทโฟนได้เลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสาขาเยอะๆก็เลยไม่จำเป็นเหมือนในอดีตอีกต่อไป พนักงานเยอะๆก็เลยไม่จำเป็นเหมือนในอดีตอีกต่อไปใช่ไหมครับ ธนาคารเองก็เลยปรับรูปแบบปรับกลยุทธ์ใช่ไหมครับ โดยการลดจำนวนสาขาลง ลดพนักงานลงใช่ไหมครับ แล้วก็ธนาคารในหลาย ๆ ที่เองของโลกนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีพนักงานแบงก์แล้วนะครับ ก็ลูกค้าผู้บริโภคก็ไปทำ ธุรกรรมเองนะครับ ผ่านเครื่องนะครับ แบบนั้นเลยเนาะอ่านอกจากจะทำผ่านสมาร์ทโฟนแล้วนะครับ เป็นลักษณะนี้เนาะนี่คือการเปลี่ยนแปลงนะครับ ครั้งแรกที่เข้ามา disrupt นะครับอ่ารูปแบบธุรกิจและชีวิตประจำวันของโลกนี้ การ disrupt ระลอกที่ สอง ก็คือมันจะมาไล่เลี่ยกัน นั่นก็คือนะครับ disruptive technology การเกิดใหม่ของเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เข้ามาแทนที่เทคโนโลยีเก่าๆ เมื่อเรามีเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มันทันสมัยที่มันอำนวยความสะดวกให้กับเราได้มากขึ้นใช่ไหมครับ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้เทคโนโลยีแบบเดิมๆ หรือแบบเก่าๆ อีกต่อไป ยุคนี้เขาจะพูดถึง เอ ไอ หุ่นยนต์ ห้าจี บล็อกเชนใช่ไหมครับ หรือจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ สกุลเงินดิจิตอลนะครับ อะไรพวกนี้หรือจะเป็น cashless society รถไร้คนขับ รถ อี วี นะครับ พวกนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นนะครับ ที่เข้ามา disrupt เทคโนโลยีเก่าๆ ในยุคของ disruptive เทคโนโลยีทั้งนั้นเลยนะครับ เรามาดูกันว่ามันมีผลกระทบหรือว่าเปลี่ยนแปลงรูปแบบธุรกิจหรือชีวิตประจำวันหรืออาชีพอะไรกันบ้าง ไม่มีนักกฎหมายหรือทนายความที่ไหน สามารถจำรัฐธรรมนูญได้ทุกฉบับจริงไหมครับ แต่ เอ ไอ ทำได้ ใครจะคิดว่าคุณหมอจะมีผลกระทบนะครับจาก disruptive technology นะครับ ในประเทศจีนได้นำ เอ ไอ มาวินิจฉัยโรคแข่งกับ คุณหมอจริงๆนะครับ แน่นอนครับ เอ ไอ สามารถวินิจฉัยโรคได้แม่นยำกว่าคุณหมอจริงๆ และวินิจฉัยโรคได้รวดเร็วกว่านะครับของเอ่อในระยะเวลาที่คุณหมอทำการวินิจฉัยนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่ง คุณหมอเก่งๆหนึ่งคนนะครับ ก็อาจจะสู้นะครับวิการวินิจฉัยโรคหรือข้อมูลต่างๆที่คุณหมอศาสตราจารย์เก่งๆทั่วโลกเขาได้ทำการสรุปไว้แล้วให้ไม่ได้ เอ ไอ สามารถติดต่อนะครับลูกค้าที่กำลังสนใจเรื่องการลงทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในหุ้นในอะไรก็แล้วแต่นะครับ เอ ไอ สามารถติดต่อลูกค้าได้พร้อมกันหลายสิบหลายร้อยคู่สาย นะครับ ในขณะที่คนนะครับจะติดต่อลูกค้าได้ทีละหนึ่งคนถูกไหมครับ แต่ เอ ไอ สามารถ offer หรือนำเสนอข้อมูลอัปเดตให้กับลูกค้าผู้ถือหุ้นนะครับ ได้ทั่วโลกได้หลายร้อยคู่สายพร้อมกันภายในนาทีหรือวินาทีเดียวกัน เห็นไหมครับ อะไรแบบนี้เนาะ โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ที่สมมติผลิตรถยนต์ใช่ไหมครับผลิต part รถยนต์ ผลิตตัวรถยนต์ประกอบรถยนต์เองก็ตามนะครับ หุ่นยนต์สามารถทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในขณะที่มนุษย์ทำไม่ได้ใช่ไหมครับอืมและหุ่นยนต์ทำงานได้แม่นยำกว่า นะครับนะแม่นยำกว่าและก็ปลอดภัยด้วย หรือมนุษย์ก็มีการเอ่อเจ็บ เจ็บป่วยขาดลามาสายในขณะที่หุ่นยนต์ไม่มีเรื่องพวกนี้เลยเห็นไหมครับเขาเรียกว่าเป็นการลงทุนครั้งเดียวที่คุ้มค่า เพราะฉะนั้นนะครับในฐานะเจ้าของกิจการหรือเจ้าของธุรกิจนะครับเราจะรับหุ่นยนต์ เอ ไอ เข้ามาทำงาน ลองคิดดูดีๆนะครับ ถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการนะครับ หุ่นยนต์ เอ ไอ สามารถทำผลผลิตนะครับได้มากกว่าแรงงานมนุษย์นะครับหลายเท่าประหยัดต้นทุนนะครับในระยะยาวทำให้บริษัทเติบโตได้แบบก้าวกระโดด ยุคนี้นะครับมีรถไฟฟ้าหรือ อี วี เข้ามา Electric Vehicle เห็นไหมครับอืมบริษัทค่ายรถยนต์ไหนก็ตามที่ไม่ปรับตัวนะครับก็ต้องปิดกิจการไป เห็นไหมครับ เพราะว่าเราไม่สามารถต้านทานเทรนด์ของโลก หรือกระแสการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีได้ ใช่ไหมครับ สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือปรับตัวนะครับ ปรับตัวเรียนรู้ใช่ไหมครับ หรือเพื่อที่จะก้าวเป็นผู้นำหรือว่าคิดก่อนคนอื่น นั่นเองเห็นอุตสาหกรรมรถยนต์นะเมื่อก่อนนะใช้อะไหล่อยู่ประมาณสัก เกือบ สามหมื่น สี่หมื่น ชิ้นนะครับ แต่เมื่ออุตสาหกรรมรถเปลี่ยนมาเป็นรถไฟฟ้านะครับ จะใช้อะไหล่อยู่แค่ประมาณไม่ถึง สามพัน ชิ้น อุตสาหกรรม part รถยนต์นะครับ ก็จะหายไปเยอะมากใช่ไหมครับ เมื่อธุรกิจหายไปแน่นอนครับ การเลิกจ้างก็จะตามมาด้วยเช่นกัน การ disrupt ครั้งที่สามนะครับ นั่นก็คือ โควิด disruption พอโควิดรอบนี้เข้ามาเนี่ยครับ รอบแรกเข้ามาเนี่ย ก็ทำให้เราตื่นตัวในเรื่องของการ work from home ใช่ไหมครับ อยู่ที่บ้านก็ทำงานได้ ใช่ไหมฮะอ่าอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ study at home ใช่ไหมครับ เด็กๆก็เริ่มมาเรียนออนไลน์ ในขณะที่เทคโนโลยีการเรียนออนไลน์เนี่ยมีมานานแล้วนะครับ อืม และเทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดิจิตอลเองเอ่อเทคโนโลยีใน เอ ไอ เอง อะไรพวกเนี้ยหุ่นยนต์เองเนี่ยมันมีมาก่อนหน้านี้แล้ว ก่อนที่จะเกิดวิกฤตครั้งที่สาม ก็คือ โควิด disruption นะครับ แต่เนื่องจากวิกฤตเนี้ย โควิด disruption เนี่ย มันค่อนข้างรุนแรงมาก มันเลยเร่งนะครับ การเปลี่ยนแปลงหรือเร่งให้เราเห็นถึงผลกระทบ หรือเร่งให้เราเอาเทคโนโลยีพวกดิจิตอลหรือ เอ ไอ หุ่นยนต์เข้ามาใช้เร็วขึ้น เห็นไหมครับว่า เรียนออนไลน์ก็ตอนนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ จำเป็นมากขึ้นแล้วนะครับ เพราะมันระบาดเยอะเนาะทำงานที่บ้านหรือทำงานที่ไหนก็ได้ทั่วโลก วงการอสังหาเองนะครับ หรือที่ดินแพงๆที่อยู่ในใจกลางเมือง ก็อาจจะไม่จำเป็นอีกต่อไป นึกออกไหมครับเพื่อนๆ เมื่อ ทุกคนสามารถทำงานที่บ้านได้ใช่ไหมครับ เจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจก็ไม่จำเป็นจะต้องเช่าออฟฟิศเช่าโรงงานใช่ไหมครับ เพื่อให้พนักงานมาทำงาน อยู่ที่บ้านก็ทำงานได้ ประหยัดต้นทุนเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวนี้นะครับ รูปแบบธุรกิจนะครับ เขาไม่ได้มีทุกอย่างครบวงจรเหมือนในอดีตอีกแล้วนะครับ ต้องมีทุกแผนก ต้องมี โรงงาน ต้องมีสต็อกเยอะๆ ต้องมีพนักงานเยอะๆ เดี๋ยวนี้ outsource จ้างคนอื่นหมดเลย เห็นไหม เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าการ desizing นะครับ หรือว่าลดขนาด องค์กรนะครับ ลดต้นทุนนะครับ ธุรกิจยุคใหม่เป็นแบบนี้ เป็นในรูปแบบของธุรกิจแพลตฟอร์ม เนื่องจากโควิดมันรุนแรงมาก อาชีพที่เคยมั่นคงกลับไม่มั่นคง รายได้ที่เคยแน่นอนกลับไม่แน่นอนนะครับ ใครจะรู้ว่าในอนาคตเราจะกระทบกับวิกฤตโควิดในระลอกสามระลอกสี่หรือโรคระบาดใหม่ๆอีกหรือเปล่า นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นงานอาชีพในอนาคตเราเนี่ยครับอาจจะถูก เอ ไอ หุ่นยนต์ เทคโนโลยีนะครับเข้ามาแทนที่ก็เป็นได้ใช่ไหมครับสำหรับถ้าเราไม่ใช่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับที่เป็นปลาใหญ่หรือปลาเร็วที่พัฒนา ธุรกิจพัฒนามีงานวิจัย ในสินค้ามีนวัตกรรมต่อยอดตลอดเวลาใช่ไหมครับเราก็อาจจะถูก disrupt ได้ถ้าเราไม่ใช่ปลาใหญ่และปลาเร็วเราก็คือปลาเล็กและปลาช้าในธุรกิจที่จะถูกกินและก็ถูก disrupt ได้ในอนาคตอยู่ดีเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ คนที่จะอยู่รอดนะครับแล้วก็อยู่รุ่ง ในยุค สามวิกฤตโลกเปลี่ยนที่ผมได้พูดมาเนี้ยครับอืม ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดหรือไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุดแต่คือคนที่ปรับตัวเร็ว ตอนนี้เราก็ต้องมองหานะครับการหารายได้เพิ่มหลายๆทางใช่ไหมทำธุรกิจหรือทำงานทำอาชีพที่สามารถทำที่ไหนก็ได้ด้วยสมาร์ทโฟนใช่ไหมครับหรืออยู่ที่ไหนก็ทำงานทำเงินได้ทั่วโลกนะครับอืมวันนี้ผมมีห้า key point ข้อที่หนึ่งนะครับเราจะทำงานทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เราต้องศึกษาเรื่องเทรนด์ของโลกถ้าเราสามารถตอบโจทย์ แก้ปัญหาให้ผู้คนจำนวนมากได้นะครับเราก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ร่ำรวยก่อนคนอื่น เทรนด์ในเรื่องสุขภาพใครก็ทำเรื่องเทรนด์สุขภาพเยอะเพราะคนรู้ว่ายุคนี้คนสนใจเรื่องสุขภาพมากจริงไหมครับอืมแต่ใครล่ะคือผู้นำเทรนด์ของโลกวันนี้ทุกธุรกิจนะครับจะทุกธุรกิจทุกสังคมจะมีคนอยู่สองกลุ่มเสมอถ้าเราไม่ใช่ผู้นำเราก็คือผู้ตามจริงไหมครับเนาะและผู้นำในด้านของสุขภาพเรามาดูกันว่ายุคนี้ การดูแลสุขภาพสามารถดูแลได้ที่ต้นเหตุในระดับยีนมนุษย์ในระดับ genetic หรือในระดับพันธุกรรมแล้ว ผู้นำเนี่ยเขาสามารถ reset กลุ่มยีนนะครับความเสื่อมชรา reset กลุ่มยีนความอ่อนเยาว์ที่ชื่อว่า Youth Gene Cluster ได้แล้วนะครับออกทางช่อง Discovery Channel ในตอน ดี เอ็น เอ The Next Wave นะครับกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ของสถาบัน LifeGen เขาทำได้แล้วนะครับจดสิทธิจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราอยากจะดูแลสุขภาพดูแลที่ต้นเหตุหรือปลายเหตุดีครับดูแลสุขภาพเนี่ยมันมีอยู่สามอย่างใช่ไหมครับการป้องกันใช่ไหมครับป้องกันก็คือการตรวจยีนหาความเสี่ยงโรคที่จะเกิดขึ้นตรวจยีนเพื่อป้องกันการเกิดโรคสองการดูแลสุขภาพยีนอย่างที่ผมบอกไปนะครับ LifeGen ที่สามารถ reset กลุ่มยีนความเสื่อมชราและความอ่อนเยาว์ได้ สามนะครับสามารถรักษาโรคในระดับยีน จะทำธุรกิจนะครับยุคนี้เราต้องเข้าใจเรื่อง สาม จี สาม จี นะครับมีอะไรบ้าง G ที่หนึ่งคือ global platform อย่างที่บอกครับยุคนี้ต้องอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้แล้วใช่ไหมครับทั่วโลกด้วยนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่จะสามารถ support นะครับหรือมีระบบ support ได้ก็ต้องเป็น global digital platform เราจึงจะสามารถทำงานทำเงินได้ทั่วโลกจริงไหมครับอ่าข้อที่สองนะครับเราจำเป็นจะต้องมีระบบ global dropship ทุกธุรกิจนะใช่ไหมครับจะต้องมีสินค้าหรือบริการและแน่นอนครับว่าถ้าทำธุรกิจได้ทั่วโลกเราจำเป็นจะต้องจัดจำหน่ายสินค้าได้ทั่วโลกด้วยเพราะฉะนั้นระบบ global dropship นะครับคือระบบที่เขาจะจัดการเรื่องสต็อกสินค้าเรื่องการ packing สินค้าให้เรานะครับก็คือเขาจะต้องมี warehouse ทั่วโลกนั่นเองนะครับเวลาที่เราจะจำหน่ายสินค้าทั่วโลกเนี่ยเราไม่ได้ส่งจากประเทศไทยไปทั่วโลกนะครับแต่เราใช้การส่งลิงก์สินค้าให้กับลูกค้าในประเทศนั้นๆที่มี warehouse นะครับและแน่นอนว่า partner ธุรกิจเราหรือธุรกิจเราที่มี warehouse อยู่ทั่วโลกเขาจะทำการ packaging นะครับแล้วก็ส่งสินค้าให้กับลูกค้าใน rate อัตราปกติของประเทศนั้นๆเห็นไหมครับทำธุรกิจยุคนี้ต้องเป็นแบบนี้แล้วข้อที่สาม G Global Brand นะครับถ้าจะทำธุรกิจได้ทั่วโลกสินค้าก็ต้องเป็น global brand ด้วยจริงนะครับถ้าวันนี้เราไม่สามารถจำหน่ายสินค้าได้ทั่วโลกเราก็ไม่สามารถทำธุรกิจได้ทั่วโลก global brand หมายความว่าสินค้ามีคุณภาพมาตรฐานผ่าน มาตรฐานระดับโลกอ่ะเอาง่ายๆเนาะถ้าวันนี้เราสินค้าเราได้ เอฟ ดี เอ หรือ อย.ของอเมริกาแสดงว่าโซนยุโรปญี่ปุ่นหรือแคนาดาหรือเกาหลีทั่วทวีปอะครับเขายอมรับ ต้อง leverage ได้ด้วยทำธุรกิจยุคนี้นะครับเราไม่ได้ใช้ตัวเองทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องใช้ระบบผ่อนแรงนะครับต้อง leverage ได้นี่คือความลับของเศรษฐีนะครับเศรษฐีทุกคนรู้ว่าทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ต้องมีระบบผ่อนแรงที่จะสามารถสร้าง passive income และ leverage income ได้ นะครับและสิ่งนี้แหละครับคือสิ่งที่คนฝั่งขวานะครับของเงินสี่ด้านจะรู้ดีโดยเฉพาะ Big Business Owner หรือฝั่ง B นะครับในขณะที่คนฝั่งซ้ายของเงินสี่ด้านนะครับ Employee หรือ Self Employed นะครับไม่มีระบบในการผ่อนแรงสร้าง Passive แล้วก็ Leverage นะครับยุคนี้ต้องเป็นแบบนี้แล้วเนาะ ความแตกต่างนะครับเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้เรามีโอกาสเหนือคู่แข่งนะครับเพราะฉะนั้นความแตกต่างในสินค้าหรือบริการนั่นก็คือนวัตกรรม นะครับถ้าวันนี้เราไม่ได้มีนวัตกรรมในสินค้าในความคิดหรือในบริการนะครับเราก็คือผู้ตามถูกไหมครับเพราะนวัตกรรมคือสิ่งเดียวที่แยกระหว่างนะครับผู้นำกับผู้ตามถ้าเรารู้หมดแล้วว่าสี่ข้อนี้จำเป็นในการทำธุรกิจยุคใหม่ยุค New Normal แต่เราไม่มีเงินทุนมากพอนะครับที่จะเริ่มต้นหรือว่าลงทุนในสี่ Key Point ที่ว่ามานะครับ ข้อที่ห้า Key Point สุดท้าย โอกาสที่เราจะไปจับมือกับปลาใหญ่และปลาเร็วในโลกธุรกิจ ถ้าเราเป็นปลาใหญ่และปลาเร็วที่ผมพูดในเบื้องต้นได้ใช่ไหมครับเราเป็นปลาใหญ่และปลาเร็วในโลกธุรกิจไม่ได้แต่โอกาสนี้เราสามารถเป็น partner กับปลาใหญ่และปลาเร็วในโลกธุรกิจได้ หนึ่งเลยคือเป็นผู้นำเทรนด์ของโลกในด้านสุขภาพระดับยีนสถาบัน Life Gen นะครับที่มีสินค้าที่ชื่อว่า ageLOC สามารถ reset ยีนได้ดูแลต้นเหตุสุขภาพในระดับยีนมีนวัตกรรมนั่นก็คือเป็นผู้นำทางเทคโนโลยี นะครับและ Life Gen ก็เป็น partner กับ GrowWeave ที่ดูแลสิ่งแวดล้อมอีกนะครับแล้วก็มีทั้ง สาม จี ทั้งหมดที่ผมพูดมา Global Platform Global Dropship Global Brand นะครับสามารถ leverage ได้มีระบบทำงานทำเงินทั่วโลกสินค้าเป็นนวัตกรรม ageLOC นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถไปเป็น partner กับบริษัทนี้ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กได้และบริษัทนี้นะครับที่มีครบทั้ง ห้า Key Point อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กเหมือนกับ Apple Google Microsoft ชื่อว่าบริษัท Nu Skin Enterprise นะครับซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์ ageLOC แบรนด์กว่า สามแสนล้านบาทขายมาแล้วกว่า สิบ กว่าปีทั่วโลกนะครับเปิดโอกาสให้คนธรรมดาได้ไปเป็น partner กับปลาใหญ่และปลาเร็วได้ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราทุกคนสามารถนะครับทำธุรกิจยุค New Normal ได้ไม่ยากเลยนะครับด้วยการไปเป็น partner เลยนะครับไม่ต้องคิดเองสร้างเองลงทุนเองทำเองใช่ไหมครับมันใช้เวลาแล้วก็ใช้ไอเดียใช้เงินมหาศาลนะครับทางที่ง่ายที่สุดก็คือไปเป็น partner เลยเนาะโอเควันนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ต้องการโอกาสนะครับหรือกำลังมองหานะครับว่าจะปรับตัวยังไงหรือ กำลังมองหาทางรอดหรือแผนสำรองนะครับก็ฝากไว้แค่นี้แล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับก็ฝากเพจนะครับคิดได้เองนักเลงพอแล้วก็รวยแน่ด้วยแพลตฟอร์มไว้ด้วยนะครับโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย